ครับท่านผู้ชมครับติดตามข่าวกันน้ำท่วมภาคใต้ส่วนใหญ่ก็คลี่คลายนะครับท่านผู้ชม ก็จะอยู่ในจุดที่ปัตตานีอาจจะยังหนักหน่อย
ค่ะ
ปัตตานีเพราะรับน้ำมาทีหลังนะครับจากยะลา แล้วก็ยังหนักหน่อยแต่ที่อื่น ก็ค่อนข้างจะคลี่คลาย ยกเว้นเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำซึ่งต้องใช้เวลาในการระบายนะครับท่านผู้ชม สถานการณ์อุทกภัย ซึ่งเป็นอุทกภัยภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสงขลา ต่อเนื่องลงไปที่ยะลาปัตตานีนราธิวาส หลังจากฝนหยุดตกนะครับท่านผู้ชม อย่างยะลาเนี่ยปริมาณน้ำท่วมหนักในพื้นที่ลดลงเกือบเข้าสู่ภาวะปกติหมายถึงพื้นที่ที่เห็นโดยทั่วไป ยกเว้นในชุมชนนะครับท่านผู้ชม ขณะเดียวกัน มันเกิดเหตุการณ์ที่ยะลาอันเนื่องมาจากฝนตกหนักนั่นก็คือดินสไลด์ เมื่อวานนี้นำเสนอเบื้องต้นไปนะครับท่านผู้ชม ช่วงเช้าวานนี้เกิดเหตุดินสไลด์ เป็นดินภูเขาที่อยู่ด้านหลังอาคารสำนักงานเทศบาลเบตงหลังใหม่ อำเภอเบตงจังหวัดยะลาใต้สุดของสยาม ดินเนี่ยสไลด์ลงมาแล้วดันพื้นที่จอดรถเสียหายเป็นทางยาว
มีรถของทางราชการรถของเจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่ตรงจุดนั้นหลายคันนะคะเจ้าหน้าที่เทศบาลที่ออกเวรก็มายืนดูกันอยู่ด้านนอกอาคารเพราะว่าเกรงว่าดินมันจะสไลด์ลงมาอีกแล้วจะทำให้ตัวอาคารสำนักงานเนี่ยพังถล่มลงมาได้
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ด้านหลังติดกับอาคารสำนักงานเมืองเทศบาลเมืองเบตงซึ่งเป็นอาคารสูงหกชั้น
ดินที่สไลด์ลงมาเนี่ยดันพื้นปูนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะจนดินเนี่ยเหมือนกับดันขึ้นมาเป็นภูเขาสูงมีรถบัสรถตู้ของทางราชการรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ของเจ้าหน้าที่เทศบาลเนี่ยติดคาอยู่ตรงนี้หลายคัน
อืม
บางคันนี่คือไหลทะลุกำแพงเข้าไปติดอยู่ในห้องทำงานของเจ้าหน้าที่ในอาคารสำนักงาน
อืม
โชคดีเมื่อวานนี้วันหยุดราชการนะคะรถก็เลยจอดอยู่ไม่เยอะคือถ้าเป็นวันทำงานปกติเนี่ยมันจะเสียหายหนักกว่านี้
ขณะที่หลังจากเกิดเหตุ ข้อที่หนึ่งกันพื้นที่ด้านหลังอาคารเพราะเกรงดินจะสไลด์ลงมาซ้ำ รถที่ สามารถจะขยับได้ก็เอาออกมาอยู่ในที่ปลอดภัยด้านล่าง เจ้าหน้าที่เทศบาลบางส่วนรีบเข้าไปขนย้ายเข้าของเอกสารที่สำคัญออกมาจากตัวอาคาร แต่หลังจากเกิดดินสไลด์ก็หยุดสไลด์เนี่ยก็ปรากฏว่ามันเกิดเสียงลั่นของตัวอาคาร กว่าจะเงียบลงก็ต้องใช้เวลาพอสมควร เทศบาลเบตงพยายามนำรถที่ติดออกมาที่ติดอยู่ออกมา สามารถเอารถบัสที่จอดอยู่ริมสุดออกมาได้คันเดียวนะฮะ
ส่วนรถตู้รถยนต์ที่เหลือนี่คือต้องรอรถเครนนะคะประสานเครนเอกชนมายกเพราะว่าดินเนี่ยมันดันรถขึ้นไปสูงหลายเมตร
โอ้โห อืม
บางช่วงเนี่ยเห็นว่าพื้นดินที่แตกเนี่ยดันรถขึ้นไปสูงประมาณสักสองชั้นของอาคารนะคะ
นี่ฮะท่านผู้ชม
สูงเท่าชั้นสองอะค่ะ
ขณะที่รถที่ติดอยู่ในที่สุดเป็นรถราชการทั้งหมดนะฮะ
รถบัสหนึ่งคันรถตู้สองคันรถกระบะห้าคันมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งค่ะ แล้วก็ตัวอาคารเนี่ยมีที่เสียหายนะคะจากรถกระบะไหลไปชนอัดกับกำแพงห้องทำงานของเจ้าหน้าที่
อืม
กำแพงเนี่ยพังแล้วท้ายรถก็คือติดอยู่ด้านหน้าอยู่นอกตัวอาคารส่วนโครงสร้างอาคารเนี่ยเดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาประเมินค่ะ
หลังจากเจ้าหน้าที่ขนสิ่งจำเป็นและสิ่งสำคัญออกจากตัวอาคารหมดแล้วตชด.รวมถึงโรงพักเบตงกับทหาร เอาแผงเหล็กมาปิดกั้นพื้นที่ไม่ให้เข้าออกเพื่อความปลอดภัย ขณะที่นายกเทศมนตรีเมืองเบตงสกุลเล็งลักษณ์บอกนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้มีฝนตกตักติดต่อกันหลายวัน
ดินอุ้มน้ำไม่ไหวค่ะดินมันก็เลยสไลด์ลงมาทีนี้พอดินที่สไลด์ลงมามันไปโดนเข้ากับตัวตึกที่ขวางอยู่แล้วน้ำหนักดินเนี่ยมันมากมันก็เลยดันดินขึ้นมาด้านบนนะคะจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ
อืม
มาตั้งสามวันสามคืนนะครับทำให้ดินเกิดการอุ้มน้ำแล้วก็สไลด์ลงมานะครับหลังจากที่ดินสไลด์ลงมานี่เสร็จแล้วดินก็ลงมาอัดที่ตึกเนื่องจากอัดที่ตึกแล้ว ตัวตึกน้ำหนักมากกว่าดินตรงนี้เลยดันขึ้นมาอยู่บนดินเลยนะครับนี่คือนี่คือสาเหตุที่ดินเกิดดันขึ้นมาครับผมตอนนี้เบื้องต้นก็ได้ประสานไปทางสภาวิศวกรรมที่กรุงเทพนะครับเดี๋ยวทางสภาก็จะส่งเจ้าหน้าที่ลงมาสำรวจ แล้วก็มาวางแผนวิเคราะห์ว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไร อ่าตรงสร้างก่อนแล้วก็มาดูว่าเรื่องของธรณีเรื่องของดินตรงนี้ว่า ขั้นตอนต่อไปลักษณะข้างใต้ตรงนี้ดินยังดันออกไปเพราะตอนนี้ยังมีแรงดันจากดินข้างใต้พยายามดันอาคารอยู่ นะครับถ้าเกิดว่าตัวอาคารนี่ เสาเข็มไม่เคลื่อนไม่อะไรอาคารก็จะไม่มีปัญหาแต่ถ้าดินข้างล่างมีแรงมหาศาลที่จะสามารถที่จะที่จะดันอาคารได้อาคารก็จะเกิดปัญหาก็เจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่อยู่ในอาคารนี้ก็จะย้ายออกหมดเพื่อความปลอดภัย
ท่านผู้ชม เบตงเนี่ยก่อนหน้านี้ ก็มีดินสไลด์ตามเส้นทางก่อนจะถึงเบตงนะครับเส้นทางยะลาเบตง หลายจุดกระทั่งต้องเคลียร์พื้นที่ใช้เวลา แล้วก็มาเกิดเหตุตรงหลังอาคารสำนักงานของเทศบาล นอกจากจุดนี้เมื่อวานนี้ยังมีอีกสองจุด
ค่ะ
อีกจุดหนึ่งสนามบาสเกตบอลวิทยาลัยการอาชีพเบตง
ห่างจากอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองเบตงหลังใหม่จุดนี้ประมาณสักแปดร้อยเมตรค่ะ
โอ้ จุดนี้เนี่ยสไลด์พื้นปูนของสนามบาสลงไปในเหวลึกกว่าสามสิบเมตร
ดิน ต้นไม้กับกำแพงก็คือพังตกลงไปในเหวด้วยนะคะทับขนำของชาวบ้านที่อยู่ด้านล่างเคราะห์ยังดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะผู้บริหารอาจารย์เอาเชือกมากั้นไม่ให้นักศึกษาเข้าไปในบริเวณนี้เพราะเกรงจะเกิดอันตราย
นี่ต้องระวังกันแล้ว
เนี่ยค่ะ
นอกจากจุดนี้ยังมีจุดที่สาม บ้านหลังหนึ่งในถนนพัฒนาซอยหกหมู่บ้านห้าสิบไร่เขตเทศบาลเมืองเบตง ด้านข้างบ้านเนี่ยเป็นโกดังเก็บของและที่จอดรถเกิดดินสไลด์
พื้นปูนเนี่ยแตกร้าวแล้วก็เสาปูนกับหลังคาก็ร่วงหล่นตกลงไปในเหวรถสิบล้อที่จอดอยู่เนี่ยค่ะเอียงเลยเกือบจะตกลงไปในเหวด้วยนะคะ
โอ้ อืม
เจ้าของรถต้องใช้วิธีคือเอาโซ่ขนาดใหญ่เนี่ยมาคล้องรถสิบล้อเอาไว้แล้วก็ดึงผูกติดไว้กับเสาโกดังที่ยังเหลืออยู่ไม่ให้สิบล้อมันร่วงหล่นไปด้วย
เจ้าของรถบอกว่ายังไงท่านผู้ชมฮะ
คุณวีระค่ะเจ้าของรถบอกกำลังซ่อมรถอยู่ที่โกดังอีกฝั่งหนึ่งเสียงเนี่ยมันดังมากเหมือนมีคนมาทุบกำแพงหรือทุบของ
อืม
วิ่งมาดูไม่เกินหนึ่งนาทีเสาโกดังดีดออกพื้นทรุดหลังคาพัง
มันยังมีรถแทรกเตอร์ซึ่งจอดอยู่หน้าโกดัง
อันนั้นถูกดินสไลด์จนรถแทรกเตอร์เนี่ยร่วงหล่นลงไปใต้พื้นปูนโกดังนะคะ
จนกระทั่งก็เป็นโพรงขนาดใหญ่เอาฟังเสียงเจ้าของรถนะฮะ
ว่าได้ยินเสียง เหมือนใครกำลังทุบกำแพงหรือทุบอะไรพวกนี้ฮะแล้วก็เสียงมันลั่น ก็เลยวิ่งออกมาดูก็เห็นจังหวะที่ว่ามันกำลังลง เสาอะไรนี้จะถูกดีดออก แล้วอยู่ๆมันพื้นไอ้ดินนี่จะทรุดลงไปเลย ทรุดลงไปแล้วเสาก็ดีดออกทรุดทรุดลงมา แล้วอีกสักพักหนึ่งไม่เกินนานาที หลังคานี้พับลงมาเลย ไอ้ตรงส่วนนี้คือยกขึ้นไปหน่อยนึง
นี่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าฝนมากจริงๆ ขนาดเบตงไม่เคยเกิดเหตุขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม ดินสไลด์ตามถนนริมทางเนี่ยเราก็คงจะเคยเห็น แต่ถึงขนาดดินภูเขาหลังสำนักงานเทศบาล แล้วก็อีกสองจุดอย่างที่นำเสนอ อาจนอกเหนือจากนี้ท่านผู้ชมที่เบตงด้วยความเป็นห่วงเป็นใยโปรดระมัดระวังจริงๆ
ค่ะ
เพราะมันมีความเสี่ยงอย่างที่ว่า ขณะที่เกี่ยวกับสถานการณ์น้ำที่ยะลาเมื่อวานนี้ หลังจากฝนหยุดตกหนักในช่วงเมื่อวานนี้น่าจะฝนหยุดแล้ว น้ำที่ท่วมขังในพื้นที่ต่างๆก็ลดลงเกือบปกติในบางพื้นที่ อย่างที่หนักสุดก่อนหน้าก็คือที่ตำบลท่าสาบตำบลหน้าถ้ำและตำบลยุโปอำเภอเมืองยะลา น้ำเริ่มลดเริ่มสำรวจความเสียหาย และก็เจรถยนต์ประชาชนที่หนีน้ำไม่ทันจมน้ำเป็นร้อยคันแบบนี้โอ้โหเป็นภาพที่เห็นแล้วก็หดหู่
เนี่ยค่ะบางคัน
ความเสียหายเกิดขึ้น
ค่ะบางคันคืออยู่ในสภาพพลิกตะแคงคว่ำเพราะว่าน้ำมันซัดแรงนะคะ
อืม
ซึ่งชาวบ้านเขาบอกว่านี่หนักที่สุดในรอบกว่าสามสิบปีค่ะ
จริงๆก็สามสิบหกปี
ค่ะ
หรืออาจจะหนักกว่าหรือเปล่า นี่ฮะ โอ้โห ส่วนในเขตเทศบาลนครยะลาย่านตลาดเก่ายะลาน้ำลดแล้ว
แต่ยังมีบางพื้นที่ที่อยู่ในตรอกซอกซอยที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะอันนั้นน้ำยังขังอยู่นะคะ
อืม เช่น อนอกจากนี้ ชุมชนบ้านร่มชุมชนสเตงชุมชนสายสิบห้าชุมชนอื่นๆน้ำลดเข้าสู่ภาวะปกติ
ชาวบ้านเริ่มเข้าบ้านตัวเองทำความสะอาดฟื้นฟูค่ะ
ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยวาตภัยดินถล่มยะลารายงานสถานการณ์ ตั้งแต่ฝนตกหนัก ยี่สิบห้า พฤศจิกา ต่อเนื่องมา บ้านเรือนทรัพย์สินประชาชนรวมถึงสถานศึกษาพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหาย แปด อำเภอ ห้าสิบแปด ตำบล สามร้อยห้าสิบแปด หมู่บ้าน สี่สิบห้า ชุมชน
ประชาชนได้รับผลกระทบ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ครัวเรือน ถ้านับเป็นคนก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด คนค่ะ
ขณะที่ฝนในพื้นที่เริ่มหยุดตกหนัก คือเบาลง
ระดับน้ำก็เริ่มลดลงนะคะ
คลี่คลายแล้วเนี่ยห้าอำเภอ
บานังสตากาบังกรงปีนังทันโตแล้วก็อำเภอเบตงค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นอำเภอยะหาอำเภอเมืองยะลาแล้วก็อำเภอรามันอันนี้ยังมีน้ำท่วมขังอยู่นะคะเป็นน้ำจากแม่น้ำที่เอ่อเข้าไปท่วมในพื้นที่
ที่ปัตตานี น้ำลดลงเล็กน้อยเนื่องจากน้ำเหนือจากยะลายังคงไหลลงมาตามแม่น้ำปัตตานี หลายพื้นที่ของปัตตานีอันนี้ยังหนักอยู่ยังมีน้ำท่วมสูง เขตเทศบาลเมืองปัตตานีก็ยังมีน้ำท่วมแต่ตำบลจะบังติกอ
บริเวณชุมชนวังเก่าถนนหลังวังยังสูงประมาณสักเมตรสองเมตรนะคะ
อืม
เดือดร้อนกันประมาณสักสามร้อยครอบครัวต้องใช้เรือเข้าออกชุมชนค่ะ
ปัตตานีก็เช่นเดียวกันที่ชาวบ้านบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เคยหนักขนาดนี้
ค่ะ
ท่านผู้ชม
ปีนี้น้ำเยอะมากที่ผ่านมาไม่เคยท่วมเยอะขนาดนี้มาก่อนชาวบ้านบอก
นราธิวาสปริมาณน้ำที่นั่นต้องจับตาดูแม่น้ำสามสายหลัก
แม่น้ำบางนาราแม่น้ำสายบุรีแล้วก็แม่น้ำโกลกค่ะแต่ระดับน้ำเนี่ยค่อยๆลดลงต่อเนื่องนะคะเป็นผลมาจากฝนที่เริ่มซาลงหลายพื้นที่ก็เริ่มคลี่คลายยังมีจุดที่น่าเป็นห่วงก็อย่างเช่นที่บ้านโคกกลางบ้านปาดังยอที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกเพราะว่าจุดนี้เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำค่ะ
อืม นี่ฮะท่านผู้ชม ขณะที่ กรมอุตุนิยมวิทยา ได้ออกประกาศเตือนฉบับที่หนึ่ง นี่ เพิ่งจะซา ภาคใต้เตรียมรับมือฝนตกหนักระลอกใหม่ วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่สองค่ะ
อ่าพรุ่งนี้ สามธันวาคม
สามถึงห้า ธันวานะคะจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้
นี่ฮะเป็นประกาศเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากภาคใต้ฉบับที่หนึ่ง มีผล สามถึงห้า ธันวาคมเนื่องจาก
หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างมีแนวโน้มเคลื่อนผ่านอ่าวไทยและภาคใต้ตอนล่างลงสู่ทะเลอันดามันตอนล่างจะทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักนะคะชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราชพัทลุงพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลส่วนตกหนักมากบางแห่งเนี่ยจะเป็นโซนสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะ
ที่เดิม ท่านผู้ชม ที่เดิมเลยสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสจะตกหนักมากบางแห่ง ส่วนตอนบนขึ้นมาคือฝนตกหนักท่านผู้ชม ขณะเดียวกัน ฟังจากเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติคุณสุรศรีกิตติมณฑลบอกนะฮะ อขอให้เตรียมรับมือระลอกสองกลางเดือนธันวาคม
เพราะจะมีพายุเข้ามาอีกหนึ่งลูกค่ะ ประกอบกับปรากฏการณ์ลานินญานะคะ ตอนนี้ท่านบอกเตรียมสั่งการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะพื้นที่ใต้เขื่อนบางลางต้องระบายน้ำออกบ้างแต่ก็จะไม่ให้สูงเกินไปเพราะเดี๋ยวกระทบชาวบ้านค่ะ
อืม อ่ะนี่ท่านผู้ชม จะไม่ให้พักกันเลยหรืออย่างไร
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกแล้ว
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวกลางเดือนอาจจะมีพายุ
มีพายุเข้า
ท่านผู้ชม อ่ะ ขณะที่ของวันนี้เป็นยังไง
อืม
พยากรณ์อากาศวันนี้สองธันวาคม ถ้าเป็นตอนล่างเนี่ยภาคใต้ฝนลดลง มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยกับภาคใต้มีกำลังอ่อนลง
ทำให้ภาคใต้มีฝนลดลงค่ะ
แต่ตอนบน
คืออุณหภูมิจะสูงขึ้นนะคะ มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ทำให้อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศา มีหมอกและอากาศเย็นในตอนเช้า
อ่ะหนาวสั้นเหลือเกินท่านผู้ชม
ค่ะ
เป็นการหนาวแบบสั้นๆจนน่าตระหนกตกใจ คือ ทำให้รู้สึกทำไมอ่ะแล้วก็มาจากไป ท่านผู้ชม นี่